สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทางด้านรายการที่เคารพรักทุกท่านครับพอกันมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่9สิงหาคม 2568ครับก็ถือว่าเป็นวันแรกของการ หยุดยาวในช่วงนี้เนาะนะครับสำหรับสถานการณ์ฝนฟ้านะครับช่วงนี้นะครับมาเบิ่งข้อมูลจากทางอุตุนิยมวิทยาก็จะเห็นนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหรือว่าประเทศไทยตอนบนนี่นะครับยังคง ถูกปกคลุมด้วยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะบ่ได้มีกำลังแรงเนาะนะครับแต่ว่าก็ยังมีมาเรื่อยๆเฮ็ดให้นะครับช่วงนี้นะครับฝนหลายๆหม่องหลายๆพื้นที่นะครับ มีมือตกแห้งมือหลายมือน้อยเนาะสลับไปนะครับแต่ว่าจังได๋ก็ตามมื้อนี้ไปหามื้ออื่นในภาพรวมของภาคตะวันออกเฉียงตอนบนของเฮาก็ยังคงมีฝนนะครับและที่สำคัญคืออุณหภูมิในช่วงกลางวันที่ค่อนข้างที่สิร้อนนะครับอุณหภูมิ 35 36 37 องศานะครับในหลายๆพื้นที่นะครับร้อนกันทั่วถึงกันเลยทีเดียวครับ ขณะเดียวกันนะครับช่วงค่ำนะครับช่วงบ่ายช่วงค่ำอาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับอากาศที่ร้อนแบบนี้นะครับแล้วก็มีฝนนะครับฝนเข้ามานี่ที่สำคัญก็คือมีโอกาสที่จะเกิดลมกระโชกแรงนำนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับในพื้นที่ใดที่เดี๋ยวเห็นฝนตั้งเข้ามานะครับก็ให้เตรียมตัวแล้วก็ระมัดระวังนะครับ อาจจะมีลักษณะของลมกระโชกแรงเกิดขึ้นนำนะครับดูแลสุขภาพดูแลความปลอดภัยของตัวเองให้ดีนะครับ จากภาพดาวเทียมก็จะเห็นนะครับแนวของลมที่พัดเข้ามายังคงเฮ็ดให้มีเกิดเมฆต่อเนื่องนะครับเมฆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะยังบ่ทันได้เป็นฝนแต่ว่าก็มีมาเรื่อยๆเนาะนะครับตามภาพดาวเทียมแล้วก็มาเบิ่งกลุ่มฝนนะครับที่ เรดาร์ของสกลนครตรวจพบนะครับสำหรับเรดาร์ขอนแก่นนะครับก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงแก้ไขเนาะนะครับก็ตอนนี้ก็เบิ่งจากเรดาร์ของสกลนครนะครับไปก่อนนะครับในพื้นที่ด้านตะวันออกส่วนพื้นที่ด้านตะวัน ตกนะครับอาจจะต้องเบิ่งเรดาร์จากทางเรดาร์ฝนหลวงเนาะนะครับ จากนั้นก็ตามนะครับภาพเรดาร์ของสกลนครนะครับก็เห็นกลุ่มฝนส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ทางประเทศลาวเนาะนะครับ ประเทศลาวอาจจะมีการขยับตัวหรือเคลื่อนที่เข้ามานะครับแถบทางตอนบนของจังหวัดบึงกาฬนะครับก็คาดว่านะครับมื้อนี้แถบนี้นะครับบึงกาฬ หนองคายอุดรธานีสกลนครนครพนม นะครับแล้วก็มากาฬสินธุ์นี่นะครับบางพื้นที่นะครับคาดว่าจะมีฝนเกิดขึ้นนะครับมื้อนี้ค่อนข้างที่สิหลายและก็ชัดเจนนะครับส่วนจังหวัดอื่นก็มีบ้างประปรายนะครับ ตามการคาดการณ์แล้วในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้ไปหามื้ออื่นก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนี่นะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากก็สิเป็นจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนคร อุดรธานีหนองคายนะครับแล้วก็ทางจังหวัดกาฬสินธุ์บางพื้นที่ส่วนจังหวัดอื่นนะครับบ่ว่าจะเป็นทางเมืองเลยหนองบัวลำภูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนี่นะครับคาดว่าจะมีฝนแต่ว่าบ่หลายนะครับมีฝนบ่หลายแต่จังได๋ก็ตามทุกจุดทุกหม่องที่ มีฝนเกิดขึ้นนี่นะครับมีโอกาสที่สิเกิดลมกระโชกแรงตามมานำนะครับพี่น้องก็ ระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนิดนึงนะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับมื้อนี้ไปหามื้ออื่นก็อยู่ที่ประมาณ 35-37 องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดนะครับในช่วงกลางคืนเนาะนะครับอุณหภูมิก็ยังคงถือว่าสูงนะครับ 25-27 องศาเซลเซียสนี่นะครับก็เป็นลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในมื้อนี้ไปหามื้ออื่นนะครับฝาก พี่น้องบ้านเฮาถามหาฝนนะครับตั้งแต่วันที่10เป็นต้นไปก็คือมื้ออื่นเป็นต้นไปนี่นะครับฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ไปจนถึงช่วงวันที่15 16หรือนะครับหรือมีโอกาสที่จะมีฝนต่อเนื่องนะครับกระจายกันนะครับมื้อนี้ตกหม่องนี้มื้อนี้ตกหม่องนี้บางมื้ออาจจะตกตรงหมดทุกหม่องไปจังซี่เนาะนะครับ ไปในช่วงตั้งแต่วันที่10เป็นต้นไปนะครับจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับไปจนถึงช่วงปลายเดือนกันเลยทีเดียวนะครับจะได้ก็ต้องค่อยติดตามนะครับการพยากรณ์อากาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับโดยทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงตอนบนก็สิได้นำข้อมูลเหล่านี้มาบอกกล่าวเล่าแจ้งให้พี่น้องใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้รับรู้รับทราบกันต่อไปครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้นะครับก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน